สวัสดี คุณพี่คุณน้อง คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย ชาวเครื่องถ่ายทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามา ทำการ เปลี่ยนชุดฟีดดึงกระดาษของเครื่องพวก 5010 5230 นะครับ 286 อะไรเงี้ยเราจะมาเปลี่ยนชุดฟีดดึงกระดาษ ก่อนอื่นแล้วก็ถอดเนี่ยใบพุงใบพัด ฝาข้าง นะครับถอดออกให้หมด ชุดฟีดกระดาษนี่ก็จะเป็นตัวดึงกระดาษ กระดาษก็จะติดด้วยจะมีเสียงอึกอักอึกอัก ดังอืดอืดเงี้ย นี่ ทำความสะอาดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถอดแล้ว นี่นะครับ เช็ดถูไปด้วยเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อย นี่เราจะถอดให้ดูนะครับนี่ชุดฟีดถาดที่หนึ่งนะครับที่เราจะถอดวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ชุดฟีดถาดที่หนึ่งก็จะมีน็อตทั้งหมด4ตัว คือต้องถอดชุดนี้ออกก่อนครับชุดเกียร์ลิงก์เรียกน็อต2ตัวข้างซ้ายมือนะครับถอดออกนี่เอาชุดนี้ออกก่อน พอชุดนี้ออกแล้วก็จะมีน็อตถาดที่หนึ่งซ้ายมือขวามืออย่างละตัว นะครับ ด้านซ้ายตัวหนึ่ง ด้านขวาตัวหนึ่งแล้วก็ถอด สายไฟ นี่เห็นไหมนี่น็อตซ้ายขวาถอดแล้วถอดสายไฟออก เห็นไหมครับ แล้วก็ขยับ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 ซ้ายขยับขวา มันก็จะออกมาเลยเห็นไหม นี่ดูสภาพนะครับนี่หมึกร่วงใส่นี่ นี่สาเหตุที่ให้มันเสียด้วยว่ากระดาษติดเนี่ยหมึกร่วงใส่ แล้วก็เอามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าพวกเฟือง มันแหลมไหมนะครับมอเตอร์เป็นยังไงแล้วก็ ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ เพราะว่าเราถอดแล้วเราก็ต้องก่อนจะประกอบกับเราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เช็ค ทุกสิ่งทุกอย่างทุกถาดครับทำความสะอาดแล้วก็เช็คพวกลูกปืน เฟืองต่างๆหยอดน้ำมันแกนต่างๆนะครับหยอดน้ำมันเซนเซอร์นะครับ ก็จะมีชุดฟีดไม่ทำงานมั่งนะครับ เวลากดถ่ายปั๊บก็จะโชว์ให้ดึงถาดออกมาใส่เข้าไปใหม่เงี้ยถาดใส่กระดาษ ดึงเข้าดึงออกมันจะโชว์ให้ดึงเข้าดึงออกเนี่ย ช่างเรากำลังทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับครับ เราก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ เห็นไหม ไม่มีหมึกไม่มีฝุ่นนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป ขยับซ้ายขยับขวามันจะมีล็อกมี mark ของมันอยู่ ใส่ให้ลงล็อกลง mark นะครับถ้าไม่ลงล็อกลง mark ใส่เข้าไปก็เฟืองมันอาจจะขบกัน เฟืองแตกกระดาษติดนะครับ แล้วก็ขันน็อตไปก่อน ก็ยังขอบคุณนะครับท่านลูกค้าพี่ๆลูกป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่ยังไว้ใจเรียกใช้บริการ เพื่อให้เรามาซ่อมเครื่องถ่ายของท่านนะครับ ทำให้คุ้มครับกับเงินที่ท่านจ้างไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหม่เครื่องเก่า นะครับไม่ว่าจะเอามาล้างเอามาซ่อมนะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอนงานนี้ไม่มีพลาด พอเสร็จแล้วก็เสียบสายฟืนสายไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสียบดีๆนะครับยายแจ็คมันล้มนะ ยายขาแจ็คมันล้มนะบางทีบางคนเสียบแล้วขาแจ็คมันล้มเนี่ย แล้วก็ฝืนเข้าไปเงี้ย ตกมานะครับตกมา นี่ครับ ตอนนี้ช่างเรากำลังประกอบเข้าไป พอประกอบเสร็จแล้วก็ขันน็อต นี่นะครับ คือเราต้องจับจุดให้ได้ว่าตรงไหนเสียตรงไหนพัง เราจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละบาทนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับคือต้องจบอาการให้ได้ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ตังค์ นะครับ นี่นะครับพอได้แล้วก็ปิดฝา ทำความสะอาดแล้วก็เอาฝาข้างมาใส่ดิ เราไม่สุกเอาเผากินแน่นอนครับ งานซ่อมของเรามาตรฐาน รับกันความพึงพอใจนะครับ ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้งานนี้ เอามาลองกันเลยครับใส่ฝาข้างก่อน ใส่ฝาข้างเข้าไปก่อนมันถึงจะลองได้ เข้าไปเอาเปิดเครื่องเสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กก่อนถอดปลั๊กอยู่ ใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ต้องรื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเช็คว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ต้องรื้ออีกรอบเพื่อมาเช็คความเรียบร้อย ว่าใช้ได้ไม่ได้ ออกไหม ออกนะใส่เข้าไปดิ ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก ลุ้นครับลุ้น ออกไม่ออกออกไม่ออกลุ้นดูอีกที ออกมาแล้วครับนี่ครับนี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วไม่ออกแสดงว่าพวกลูกยางอะไรมันสกปรกอยู่ นะครับก็ต้องทำความสะอาด คือก่อนประกอบเวลาเราถอดอะไรทุกอย่างนะ เกี่ยวกับพวกทางเดินก่อนประกอบเราต้องทำความสะอาดให้หมดนะครับ ถ้างั้นใส่เข้าไปมันก็จะเป็นรอยดำอะไรเงี้ย นี่ครับชุดฟีด นี่แหละเรียกชุดฟีดครับผม เห็นไหมครับสภาพ ลองอีกทีครับเพื่อความมั่นใจก่อนที่เราจะกลับ ก่อนที่จะออกบิลเก็บตังค์ครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจเรียกใช้บริการ
นี่มาตั้งโชว์เร็ว
ไม่ผิดหวังแน่นอนใส่กระดาษเข้าไปทุกถาดลองให้หมด
นี่ปั๊บ นี่ปั๊บ
เราไป ซ่อมเครื่องให้ลูกค้าวิ่งได้ลูกค้าก็ภูมิใจดีใจนะครับ คือเป็นอุปกรณ์เป็นอะไรเรียก เครื่องมือทำมาหากินนะครับ เขาก็จะได้สร้างเงินสร้างงาน ในเมื่อเขาเสียตังค์จ้างเราแล้วเราก็ต้องทำให้ถึงดีสุดครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกการสับตะไคร้ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา จะพามา ดูอีกนะครับ ว่าเราจะไปเจออาการลูกค้าจะเรียกใช้บริการ อาการไปแก้ไขอาการแบบไหนนะครับ นี่ก็อย่าลืมครับดูคลิปนี้นะกดติดตามกด subscribe กดคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ว่าอันนี้ต้องแก้ไขอย่างนั้นแนะนำได้ครับ รับชมทุกคำแนะนำ นะครับผม คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ